ขอสุดท้ายจริงๆแล้วครับ ผมเก็บ detail เก็บอะไรให้มีกล้ามเนื้อตรงที่แรกขาวเลย แล้วก็ crop ไม่ชัด ตรงไหนไม่ชัดผมก็เก็บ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  ท่านไม่สวยโทษทีครับ เนี่ยครับ ยังไง พี่ๆกู้ภัยอยากได้ไปบูชาติดต่อมานะครับ ผมจะฉีดส่งไปให้นะครับ แต่การช่วยเหลือคนเชียงรายนะครับ โนก็ไม่มีอะไรช่วยได้ครับคนศิลปะก็ทำได้แค่นี้นะครับ โอ้โหนี่มีนี่เดี๋ยวผมเก็บด้านบนนะ เก็บไม่หมด <laughs> มีมีเนี่ยเม็ดเล็กๆตัดไม่หมด โอเคครับ ขอจบงานครับ เดี๋ยวเก็บนิดๆหน่อยๆจบแล้วครับ พี่กู้ภัยอยากได้ติดต่อมานะครับโน้ตจะส่งไฟล์ให้ครับ หรือฉีดโมไปให้นะครับ แต่ฉีดแล้วคงไม่ถึงขนาดนี้แน่เลยโห detail ยุบยิบไปหมดเลย โอเคครับขอองค์คเนศคุ้มครองทุกคนนะครับ ขอบคุณพี่ๆที่ช่วย พี่ๆกู้ภัยที่ช่วยเหลือครับ โอ้ผมดูใน TikTok แล้วโอ้โห ช่วยกันน้ำก็แรงเหลือเกิน โอเคครับ โน้ตขอตัวไปแล้วนะครับ ขอให้องค์คเนศคุ้มครองทุกคนเลย เดี๋ยวน้ำก็ไปครับ ก็หมดครับ ขอให้คนปลอดภัยทุกคนนะครับ ไปแล้ว ผมทำงานอยู่สวนอาหารเก้าเหรียญลพบุรีครับ ไปแล้ว ชอบกันไหมเอ่ย <laughs> ติดต่อมานะครับ ยังไงหรือเด็กๆเอาไปปั้นเป็นตัวอย่างได้ครับ ไปแล้ว สวนอาหารเก้าเหรียญฟันหลอเราชน ครับ พักฟื้นอยู่บ้านครับ โอ้ย ยังคอนี่ <laughs> ยังนี่เลยครับ ไปแล้ว โอเคครับ องค์คเนศคุ้มครองครับ องค์คณปติเทพความสำเร็จ เจ้าแห่งหมู่คณะ พิธีกรรมใดไม่นับถือพิฆเนศก่อนพิธีกรรมนั้นถือว่าไม่สำเร็จครับ โอมคณปติครับ ไปแล้ว